เรามาให้เพื่อนๆดู หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเรามาดู ละมุดฝรั่งกันนะครับเพื่อนๆ จะเห็นว่าลูกเป็นเต็มต้นกับเป็นดกมากๆเลยเพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูจ้าๆนะครับว่า มันดกขนาดไหน กิ่งหอมแล้วเพื่อนๆดู ตั้งต้นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เต็มหมด ว้าแหล่ลูก จะเห็นว่าห้อยเต็มหมดเลยครับเพื่อนๆ ดกมากๆ ดกจนกิ่งหักแล้วเลยเพื่อนๆ เนี่ยดู ดกมากๆเลยเพื่อนๆ เนี่ยก็คือ ละมุดฝรั่งของเรา จะเห็นว่าดกเต็มต้นเลยครับเพื่อนๆ ว่าเต็มต้นจัด เนี่ยดูไปไกลๆ ลูกสวยงามมากกว่าเดิมเที่ยวนี้ป้านแล้วเลย เนี่ยก็ได้ประมาณนี้ ดู สวยงามมากๆ ชัดเจนเลยเพื่อนๆ ดกป้านนะ โอเค จุ๊บๆ